นี่ครับ เข้ามาพอผำครับไม่ได้เข้ามาหลายวันนะครับ นี่บ่อ กระบะปูนครับ บ่อที่หนึ่ง บ่อที่สอง แล้วก็บ่อใหญ่ครับ เริ่มโอเคครับเริ่มขยายแล้ว แต่ยังมันนาเลยครับ วันนี้วันที่ห้าครับ <coughs> วันที่ห้าที่ลง มาพอวันที่เจ็ด จะแค่ไหน ถ้าเหมือนนักก็ต้องรอถึงสิบวันครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ